น้ำแข็งใสขนมปังสังขยา เกล็ดหิมะ rainbow ภูเขาไฟ ถ้วยกรอบฝอยทองใส่น้ำแข็งเกล็ดหิมะลงไป หรือน้ำแข็งใสใส่บัวลอยเจ็ดสี หวานเจี๊ยบเย็นชื่นใจ ทุกเมนูทำได้ด้วยเครื่องปั่นน้ำแข็งใสจากแบรนด์ CAMEL ด้านล่าง สี่ จุดมีปุ่มกันลื่นมาให้พร้อมช่องระบายความร้อนใช้งานกันได้ยาวๆเลยครับ สเปคตัวเครื่องมอเตอร์ทองแดงแท้ขนาด สามร้อย วัตต์ สามารถบดน้ำแข็งได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมง ถ้าตีเป็นถ้วยก็ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ถ้วย ตัวนี้ทำเป็นอาชีพได้เลยครับ ด้านข้างจะมีปุ่มเปิดปิดแบบมีไฟบอกสถานะ หลังจากเปิดสวิตช์ไปแล้ว ตัวเครื่องจะยังไม่ทำงาน จนกว่าเราจะปิดฝามันลงไป เพราะมันมีสวิตช์ safety ตรงนี้มาให้อีกหนึ่งอัน เพิ่มความปลอดภัยต่อผู้ใช้ นี่แหละครับมาตรฐานจากแบรนด์ CAMEL ใบมีดบดน้ำแข็งข้างในมีถึง สี่ ใบด้วยกันทำจากสแตนเลสมีความคมและแข็งแรง สามารถบดน้ำแข็งได้ละเอียดและไว ตัวนี้เหมาะกับแม่ค้ามืออาชีพมากๆครับ ด้านล่างตัวเครื่องตรงนี้จะมีช่อง service มาให้ สามารถที่จะถอดเปลี่ยนใบมีดสแตนเลสคมๆแบบนี้ หรือจะถอดใบเก่าออกมารับก็ได้ มีช่อง service ให้กับผู้ใช้ใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นครับ ตัว body และฝาปิดออกแบบเป็นอลูมิเนียม ทุกชิ้นส่วนตรงนี้สัมผัสน้ำได้ไม่เป็นสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เหมาะมากสำหรับแม่ค้า หรือซื้อติดบ้านไว้ทำให้ลูกให้หลานได้กินน้ำแข็งใส ถ้วยสแตนเลสที่เขาแถมมาให้ ที่ตักฟองน้ำล้าง และบล็อกทำน้ำแข็งมีมาให้ครบแบบนี้เลยครับ มีให้เลือกทั้งรุ่น สอง ใบมีด และอันนี้ สี่ ใบมีด ในราคาเริ่มต้นแค่หลักร้อย สินค้าดีมีบริการศูนย์ไทยรับประกันให้อีก หนึ่ง ปีจากแบรนด์ CAMEL จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางพิกัดสั่งซื้อตรงนี้เลยครับ